ทีนี้พออัลลอฮ์หันไปทางนี้ก็โกรธหันไปทางนี้ก็โกรธหันไปทางนี้ก็โกรธแล้วแกจะไหวทำไมล่ะดุนยานี้พี่น้องที่รัก เป็นแต่ไม่มีความพอใจทั้งสิ้นเพราะเวลาเราละหมาด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์หันไปทางด้านฟ้าสิ่งที่เราขอคืออัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะริฎอกะวัลญันนะห์ โอ้อัลลอฮ์ฉันขอความพอใจจากพระองค์เพราะวันนี้ถ้าอัลลอฮ์ไม่พอใจเราโดนครับ มันเกิดอะไรปัญหา นี่พี่น้องไอ้นี่คือต้องระวังมาก ทีนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัยลุลลิลอาหรับ วันหนึ่งนบีตื่นจากนอนแล้วบอกนบีมูจาบเลยครับไม่มีพระเจ้าใดนอกจากอัลลอฮ์วัยลุลลิลอาหรับ ความวิบัติจะเกิดขึ้นแก่ชาวอาหรับมินชัรริอิกตารบะ ที่ความชั่วมันคืบคลานเข้ามาไปน้อง เพราะนี้เราเห็นเลยว่า นบีพยายามเอาเต็นออกจากยาฮิเลีย เอาการที่ว่าไม่คุมหัวออกให้มุสลิมาในมะดีนะห์นะคุมหัวปิดหน้าปิดตาโยรักษาแต่เมื่อผ่านไปพันกว่าปีเขาก็พยายามจะทอดอันนั้นออกและมีการเต้นรำกันมากขึ้นพี่น้องครับเนี่ยนบีก็เลยตกใจว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจะขึ้นแก่อาหรับทีนี้คันอาหรับเกิดยาวีนะไม่ต้องคุยแล้วมากกว่าอาหรับเลยเพราะนบีไม่ได้เกิดแต่บ้านเราฟุติฮัลเยามามินรัตมียะจูจาวะมะจูดกำแพงเมืองยะยุดกำลังจะพังทลายใส่อะนี่ข้าวออกแต่ไรนะที่เบตุงพี่น้องครับ โยโย่ดินสุดครับ นี่ ดินสุดคนไม่ตายครับแต่รถเสียหายครับถึงเราอยู่พอดไม่หมดตีกันรถพังนึงพอดล่มแล้วพี่น้อง นะคันรถพังรถน้ำท่วมก็พาไปเนยพี่น้องที่รักเนี่ยปัญหาพี่น้องนี่เกิดขึ้นและพี่น้องเล่เข้าไปเรื่อยๆ นะ เนี่ยกำแพงที่ขังยะยุดมายุดใหญ่กำลังจะออกมา มิสลาฮาซาพี่ก็จะใช้สองนิ้วนี้ว่ากำแพงยะยุดมายุดกำลังจะพังเพราะพวกเรามันขุดไปเรื่อยพังไปเรื่อยขุดไปเรื่อยพังไปเรื่อย กอลัดไซนับ ทีนี้ท่านหญิงไซนับได้กล่าวว่า ฟะกุนตูแกได้ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์อานุลิกูพวกเราจะได้รับความเสียหายไปด้วยหรือไม่ว่าฟีนาอัสซอลีฮูนในขณะที่คนดีก็ยังอยู่ในหมู่บ้านเราเลยเสียงบังก็ยังมีอยู่เลยละหมาดยะมาอาก็มีอยู่เลยตัวรอดไหมนี่นบีบอกว่าไม่รอด อิซากาสุรัลคอบัสเมื่อความชั่วมันมากว่าพี่น้องนบียูนุสต้องโดนเล่ครับนบียูนุสก็บายบายหมู่บ้านนบียูนุสนบีโนก็บายบาย900 กว่าปีดะว่าไม่มีใครตามแกบายบายแกข้อไปก่อนสร้างเรือเลยครับเขาเรียกสร้างยานถ้าปัจจุบันนี่ก็เรียกยานนี่แล้วไม่เอาแล้วบายบาย เคเรือต่อเรือหนีแล้วน้ำท่วมหมดพี่น้องครับ นบีชูอิบ bye bye เพราะยุคในสมัยนบีชูอิบเนี่ยคนโกงตาชูตาชั่งก็เรียก เวลาซื้อของกันซื้อมาเต็ม แต่เวลาขายขายเก้าขีด พี่น้องระวังให้ดี ไอ้เนี่ยที่ลากพวกเราเข้านรก เวลาที่ชั่งของกันพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ ต้องบัตรก่อนนะ เพื่อไม่ให้เอาเปรียบผู้อื่นพี่น้องครับ นี่คือแม่ค้าพ่อค้านักธุรกิจ ในยุคสมัยนบีชูอิบนี่ อัลลอฮ์ตะอาลาให้พายุแดง ให้พายุแดงขึ้นมา เขาเรียก ของเรานี่คือก้อนเมฆสีดำ เวลาฝนจะตกกันนะ ไอ้นี่คือก้อนเมฆสีแดงพี่น้องครับ นบีชูอิบบอกขอ bye bye นบียูนุสขอ bye bye ครับ ถึงเราก็นบี bye bye ไปนานแล้ว ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่คนก็ bye bye กันหมดแล้วพี่น้องครับ ทีนี้เราเหลือได้แค่อย่างเนี้ยนุกพี่น้องครับ นบียูนุสยอมไปเตาบัตอยู่ในพุงปลานู้น لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ไปนั่งเตาบัตอยู่ในท้องปลานู้น